ค่ะวันนี้เราจะพาไปชมวิธีการคั่วกระบอกของคุณปู่กันนะคะ ว่าคั่วยังไงให้กระบอกหอมอร่อยนั่นเองค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราเตรียมเม็ดกระบอกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องมาทำการคั่วค่ะ ซึ่งควรจะใช้เตาถ่านนะคะ มันจะทำให้เกิดความหอมค่ะ คั่วไปเรื่อยๆ ใช้ไฟที่เบาแล้วก็อ่อนที่สุดนะคะ เวลาคั่วคือเนี่ยแบบเนี้ยคนไปเรื่อยๆเลย ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวเม็ดมันจะไหม้เม็ดมันจะไหม้ง่ายนะคะ เพราะเม็ดมันบางนั่นเองค่ะ ถ้าไหม้ดำเกรียมแล้วมันจะขมนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาลงครกค่ะ ใส่ครกไปเลยเพื่อที่จะทำการตำนะคะ เวลาใส่ก็อย่าใส่จนเต็มเกินไป เพราะเวลาตำเดี๋ยวมันจะกระเด็นออกหมด คือแอบเสียดายค่ะ ใส่สักข้อนึงของครกนะคะ แล้วก็ทำการตำให้แหลก ก่อนที่จะไปสู่ขั้นตอนของการตำให้แหลกละเอียด เราก็จะต้องใส่เครื่องปรุงลงไป นั่นก็คือเกลือนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ มันก็จะได้ทั้งหมด สามรสด้วยกัน กระบอกก็จะมีรสมันอยู่แล้วนะคะ ใส่เกลือเข้าไปนิดน้ำตาลหน่อย โอ้โห สามรส ทานกับข้าวอร่อยมากๆเลยค่ะ ตำแค่แป๊บเดียวนะคะ ก็เริ่มแหลกแล้ว พอประมาณประมาณแบบนี้นะคะ เราก็ทำการปรุงรสกัน ใส่เกลือเข้าไปก็ประมาณ สอง ช้อนนะคะ นิดเดียวพอ ถ้าเค็มไปเดี๋ยวไม่อร่อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปอีก สอง ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความหวานให้มันมีรสชาติเพิ่มขึ้น จริงๆแล้วกระบอกก็แกะมาก็สามารถทานได้เลยนะสำหรับเม็ดในค่ะ แต่มันก็จะแค่รสชาติของความมันๆเนาะ แต่ถ้าเรามาทำแบบเนี้ยเราสามารถที่เก็บไว้กินได้นานด้วย ก็คือหลังจากตำแหลกนะคะ เราก็จะไปใส่ภาชนะไว้ บางคนก็อาจจะใส่แป้นพิมพ์ไว้ บางคนก็จะเอาไปใส่ถ้วยเอาไว้ พอแห้งเราก็นำไปใส่ตู้เย็นก็สามารถใช้ทานในมื้ออื่นๆต่อๆไปได้อีกนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ทำการตำไปเรื่อยๆนะคะ สังเกตว่าใช้ได้เมื่อไหร่ก็คือเขาจะเริ่มออกน้ำเหนียวนะ ติดครกติดสากขึ้นมา แล้วก็จะมี อ่า ความเหนียวหนึบของตัวกระบอกนั่นก็คือใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีความแหลกละเอียด ทำให้เวลาทานเนี่ยทานง่าย คลุกกับข้าวกินเวลาร้อนๆค่ะ อร่อยมาก ทีนี้วิธีการนะคะ ที่เราตำเสร็จละเอียดเรียบร้อยแล้ว เราก็นำไปใส่ภาชนะ ถ้าใส่ถ้วยเนี่ยมันจะเป็นกลมๆใช่ไหมคะ ควรที่จะใช้ก็คือน้ำมันพืชเนี่ยทาบางๆนะคะ เพราะเวลาที่เขาแข็งตัวเราจะได้หยิบออกได้ง่าย หรือว่าอาจจะใช้ เอ่อ ใบตองรองก่อนแล้วเราก็เอาตัวกระบอกที่เราตำเนี่ยเอาไปแบไว้นะคะ ให้เป็นลักษณะกลมๆแบนๆ อย่าหนา ถ้าหนามากเวลาที่เราจะใช้ในการทานเนี่ยมันค่อนข้างจะทานยากนะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปใส่หม้อข้าวก่อน ทำให้เขาร้อน พอเขาน่ายละลาย เราก็ทานกับข้าวได้เลย อร่อยหวานมันเค็มนะคะ สามรสชาติเลยค่ะ แบบนี้ก็สามารถทานได้นะคะ เนี่ยอันนี้เริ่มใช้ได้แล้วค่ะ แต่ยังมีเม็ดๆอยู่ที่มันยังไม่ละเอียดนะคะ ตำต่อไปอีกนิดเดียว สองถึงสาม นาที ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็นำไปใส่ภาชนะไว้ นี่เลยค่ะ ใช้ได้แล้ว แบบนี้นะคะ สำหรับกระบอกค่ะ น่าทานมากๆเลย